น้ำไม่ไปเนาะมันก็จะเหมือนนิวออร์ลีนน่ะ นะครับเราไปคาดไม่ถูกหรอกว่าอะไรมันจะเกิดไม่เกิดธรรมชาติมันควบคุมเราอยู่เนี่ยนะครับมันก็แบ่งๆกันไปเวลาเสียหายมันก็ว่ากันไป
ไม่ท่วมอยู่ดี
นะครับคราวนี้เราไปกลัวไอ้น้ำท่วมที่มันเสียหายเพราะเราไม่รู้เท่าทันมัน เราไปรังเกียจน้ำที่สร้างชาติเรามาเราไปตั้งท่ารังเกียจว่าน้ำปี54คือมหาอุทกภัย มันคือกระบวนการธรรมชาติที่มันเป็น100 ปี200 ปีมันมาทีนึงแต่ถ้าบอกว่าโลกร้อนจะมา อันนี้ก็ว่ากันไปนะมันมีวิทยาศาสตร์หลายหลายแบบ นะฮะทั้งนิยายวิทยาศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ที่กำลังพิสูจน์กับอะไรแต่ว่าข้อมูลวิทยาศาสตร์วันนี้ มันคือค่าความน่าจะเป็นมัน1 ใน 100ถึง1 ใน 200แล้วเราก็ยืนอยู่บนความไม่รู้เรื่องวิทยาศาสตร์ของประชาชนแล้วก็ปั้นโครงการขึ้นมาแล้วก็โยนว่าถ้าคุณไม่เห็นด้วยคุณจะรับผิดชอบเหรอผมรับผิดชอบไม่ได้หรอกครับ
อืมค่ะ
แต่เราเล่นกันบนไม่เล่นบนวิทยาศาสตร์เลยอะว่ายน้ำโชว์กินข้าวโชว์กินปูโชว์แล้วก็ขู่กันว่าถ้าน้ำมาอีกใครรับผิดชอบ
แม่
แล้วอะไรคือความเราคือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ไม่มีอะ
เข้าใจค่ะที่
ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์
เข้าใจค่ะอาจารย์เข้าใจทีนี้ต้องปิดท้ายที่อาจารย์ผอ.ประยุทธ์ค่ะเรื่องแหมเวลามันน้อยแต่ flood diversion เนี่ยค่ะทางรัฐบาลมองว่าได้ เอาจริงๆเลยนะคะไม่ต้องเอาตามขั้นตอนที่ต้องศึกษานะคะแต่ว่าในส่วนตัวผอ.เลยค่ะท่านก็ทำงานวิเคราะห์โครงการอยู่แล้วเนี่ยโครงการนี้มันจะสร้างวิถีชีวิตที่ต้องเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันไหมคะ
ถ้าพูดอย่างนั้นก็ใช่นะครับก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเพราะแน่นอนการโครงการพัฒนามันต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องหนึ่งวิถีชีวิตเรื่อง เศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเนี้ยมันเป็นธรรมดาในโครงการที่ใดๆก็แล้วแต่ที่มีการพัฒนา
ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้เมื่อมันเป็นโครงการที่จะเกิดมาเพื่อ
นะครับ
แก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะ คำถามก็คือว่าถ้าปีไหนมันไม่ท่วม <laughs> โครงการมันใหญ่นะคะ
คือ floodway เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีหน้าที่ของมันคือเราไม่ต้องการให้มันเกิด นะครับแต่เมื่อมันเกิดมันมีเครื่องมือที่จะไปนะครับนี่คือวัตถุประสงค์ที่ต้องมีเครื่องมือนะครับเพราะก่อนที่จะมาเป็น
ค่ะเข้าใจค่ะ ค่ะ
floodway เนี่ยทำไมเราถึงต้องมี floodway 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถูกไหมครับเพราะว่า flood ที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนครสวรรค์จุดที่มันเป็นตัวดัชนีชี้วัดความท่วมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มัน 5,800 นะครับมันเราต้องเอาออกนี่หลักของเราก็คือ1มีเขื่อนชะลอไว้ 1,500 ล้านนะครับมีแก้มลิง 3,000 ล้านตัวเจ้าพระยาเองเนี่ย200 2,500 ไม่ท่วมเนี่ยมันก็จะเมนเทนอยู่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ล้านนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะส่งฝั่ง floodway ฝั่งตะวันออกเนี่ย 1,000 ล้าน
ค่ะ
แล้วก็ จะมาช่วยถ้ามันเกิดอุทกภัยที่มันเกิด ประมาณปี 2554 เขาจะผันไปทางฝั่งตะวันตกนะครับทีนี้เมื่อเรามาพูดถึง return period เนี่ยผมจบมาทางด้านวิศวกรรมเรื่องแหล่งน้ำเรื่องของการใช้ที่ดินการจัดการทรัพยากรธรรมชาติยั่งยืนเนี่ยผมย่อมรู้ดีว่าเรื่องอย่างนี้มันจะเกิดยังไงเราไม่ใช่เราจะรอว่า200
ค่ะ
ปีหรือ100 ปีมันจะเกิดแต่มันอาจจะเกิดพรุ่งนี้หรือมาเดือนนี้ก็ได้หรือปีต่อถัดไปมันจะเกิดอีกก็ได้ซึ่งจากสถิติข้อมูลการของฝนเนี่ยพายุที่มันเกิดมาเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วความถี่ในการตกหรือว่าความกดที่มันเกิดเนี่ยมันไม่แน่นอนมันกระจายมันไม่สามารถที่จะเอาโมเดลมาพยากรณ์ได้
ค่ะ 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 เรียนลองถาม
อันนี้คือความจำเป็น
ค่ะเรียนลองถามในกรณีที่เลวร้ายที่สุดหลังจากที่มี
ครับ
flood diversion แล้วนะคะ
ครับ
ว่าเรามี flood diversion แล้วเผอิญปีนี้แล้ง
ครับ
สภาพ flood diversion จะเป็นยังไงในปีที่แล้งคะ
ปีที่แล้งในระบบคลองที่เป็นคลองชลประทานเพราะมันเป็นคลองที่ขุดถูกไหม flood diversion เนี่ยคือการขุดเพื่ออะไรเพื่อให้เป็นประหยัดไม่กระทบประชาชนมากมันก็ต้อง maintain น้ำเก็บไว้เพื่อรักษาสภาพไม่ให้มันเกิดพังทลายหรือไม่ให้มันเกิดการแตกอย่างเนี้ยน้ำมันก็ต้องเก็บซึ่งตัวธรรมชาติของ flood ฝั่งตะวันตกเนี่ยมันก็คือการ ดักน้ำอยู่แล้วซึ่งในคลองเนี่ยมันก็มีน้ำหล่อเลี้ยงน้ำขังอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่การที่มันจะมาจากแม่น้ำเดิมมันก็น้อยอยู่แล้วแล้วมันจะหล่อกันอยู่ยังไงอะคะ
คือน้ำเนี่ย flood เนี่ยถ้าเรามาคลี่ให้มันรวมเป็นปริมาตรเนี่ย flood ความยาว281กิโลจาก ขาววรลักษณ์นุสาบุรีเนี่ยนะครับขานุวรลักษณ์เนี่ยนะก็มี281กิโลเนี่ยเก็บน้ำประมาณ317ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็มีการทำฝาย
ขานุวรลักษณ์
อืม
กักเป็นประมาณ4ตัวนะเพื่อจะยกระดับน้ำแล้วก็เก็บไว้ในตอนเพื่อให้มัน
ค่ะค่ะ
maintain คลองไม่ให้คลองเนี่ยมันพังเสียหายได้
ค่ะ
นะครับนี่คือรูปแบบแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็ดักน้ำ ในสาขาย่อยเนี่ยอย่างสแกกลางเข้ามาด้วย
ค่ะ
อื่นๆด้วยแล้วก็มีการทำหนึ่งตัวมันเองเนี่ย maintain ระบบนิเวศตัวมันเองอยู่แล้วแต่ถ้ามันเกินหน้าตอนนั้นไม่มีใครมาแย่งน้ำนะปี 254ใครอยากได้น้ำบ้างไม่มีใครอยากจะเอาน้ำออกไปจากตัวเอง
ค่ะ ค่ะ เข้าใจ ค่ะค่ะ ค่ะ
กัดป้องกันตัวเองทั้งนั้น
ค่ะสุดท้ายนะคะผอ.สุดท้ายจริงๆค่ะ
ครับ
โครงการทั้งหมดนี้ทุกโมดูลเนี่ยนะคะสร้างบนข้อมูลที่เกิดเหตุเลวร้ายที่สุดคือปี54ถูกไหมคะ
ใช่
โดยที่คำนวณด้วยไหมคะว่าในกรณีปีที่แล้งที่สุดจะทำอย่างไรกับโครงสร้างทั้งหมดถ้าสร้างขึ้นได้มีการคำนวณเผื่อไว้ไหมคะ
ครับเผื่อไว้แล้วเรื่องแล้งเนี่ยมันก็จะเป็นผลบวกอยู่แล้วถ้ามีอ่างเรามีปริมาตรความจุเพิ่มขึ้นเรามีตัว
ค่ะ
A3 แก้มลิงก็มีน้ำมากขึ้นเราสามารถจัดการภัยแล้งได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะนี่หมายถึงว่าความคุ้มค่าที่ลงทุนไปกับการใช้โครงสร้างต่างๆเพื่อน้ำท่วมแต่ว่าในขณะแล้งเนี่ยความคุ้มทุนในเชิญค่ะ
ถ้า คุณจอมฝันลองคิดดูถ้าเรามี
ขอ1 นาทีสุดท้ายค่ะ
เราไม่มีอะไรเลยแล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างปี 2554 ที่ประเมินธนาคารโลกประเมินไว้
ค่ะ
1.4 ล้านล้านแต่ถ้าเราใช้งบแค่
ค่ะค่ะ
350,000 ล้านเนี่ย มันปีเดียวถ้ามันเกิดมันก็คุ้มอยู่แล้วถ้าเรามองในเรื่องของหลักเศรษฐศาสตร์ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยทุกปีรัฐบาลก็ต้องชดเชยปีละ 7,000 ล้านเรื่องน้ำท่วม
อืม
น้ำแล้งปีละเป็นหมื่นล้านเห็นไหมครับ
อืมค่ะ
5 ปีก็คืนทุนแล้วโครงการนี้ถ้าไม่ทำถ้าไม่มีนะครับหรือถ้าเราทำแล้ว
อืม
ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลชดเชยไปเรื่อยๆ 7,000 ล้าน
ค่ะ
7,000 ล้านนะครับ
ค่ะ นี่ถึงเป็นที่มาค่ะคือประเด็นยังไม่จบนะคะคุณผู้ชมเวลาหมดแล้วนะคะคือถึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงอยากให้เกิดลักษณะการร่วมกันมานั่งคุยกันในเวทีเดียวกันนะคะคมชัดลึกก็อยากได้ค่ะอย่างที่ผอ.มาวันนี้อู้ยินดียินดีค่ะต่อให้เห็นไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่ก็
ครับ
ดีดีดี
ยินดีดีกว่าจะได้
มีความต่าง
พูดอยู่ฝั่งเดียวว่าทำไมมันถึงไม่ดี
ดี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  ดี
ครับ
นะคะฝั่งคนที่เขาคิดว่าดีมันก็มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายจะตัดสินใจอย่างไรเดี๋ยวรอดูตามกระบวนการ
เฮ้ยแต่ผมเชื่อว่าเชิญผอ.มาดีนะ
ค่ะ
ดีกว่าเชิญผู้บริหารที่นี่วันนี้มานะนี่รู้เรื่องนะผมรู้เรื่องขึ้นเยอะเลย
แหม ค่ะค่ะค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วขออภัยเวลาหมดจริงๆนะคะทั้ง3ท่านขอบคุณค่ะ
ครับ
น่าจะได้คุยกันอีกสำหรับความคืบหน้านะคะเพราะรัฐบาลบอกว่ายังไงประมาณตุลาคมได้เซ็นแน่ๆแต่ว่าศาลปกครองสูงสุดจะว่าอย่างไรก็น่ารู้อีกเหมือนกันนะคะอีกสักครู่ข่าวค้นโคเนชั่นนะคะวันนี้คมชัดลึกลาไปก่อนสวัสดีค่ะ